สามเณรวนวาสีติสสะ ผลแห่งการถวายทานในคราวตกยาก พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทภารวรรคที่5มหาเสนพราหมณ์ ทำทานในพระสารีบุตร ตายแล้วเกิดเป็นลูกคนอุปถาก บิดาของพระสารีบุตร มีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง ชื่อมหาเสนะ เป็นพราหมณ์ในตระกูลมีทรัพย์ ในกรุงราชคฤห์ พระสารีบุตรและน้องๆ จึงคุ้นเคยกับพราหมณ์ เพื่อนพ่อมาตั้งแต่วัยเยาว์ ทว่าต่อมา มหาเสนพราหมณ์ยากจนลง ในยามแก่เฒ่า เขาจึงต้องหลบหลบซ่อนๆ ไม่ยอมพบใครๆ วันหนึ่ง พระสารีบุตรเถระ ต้องการอนุเคราะห์สหายของบิดาคนนี้ จึงไปยืนบิณฑบาต อยู่หน้าประตูเรือน เขาเห็นพระเถระมา ก็หลบเข้าบ้าน คิดว่า ลูกของเรามาเพื่ออาหาร แต่เราเป็นคนยากจนแล้ว ลูกเรา คงยังไม่รู้ วันนี้อะไรอะไร ที่จะใส่บาตรก็ยังไม่มีเลย จึงไม่ยอมออกไปพบ ในวันอื่นๆ พระสารีบุตร ก็ยังหาโอกาสมาหยุดยืน บิณฑบาตที่เรือนนั้นอีก พราหมณ์เห็นแล้ว ก็หลบหน้าทุกครั้ง คิดไว้ว่า เมื่อใดที่เรามีของจะถวาย เราจึงจะออกไปพบท่าน กระทั่งเช้าวันหนึ่ง พราหมณ์ได้ข้าวปายาถาดหนึ่ง กับผ้าสาดก เนื้อหยาบผืนหนึ่ง จากการที่ได้ไปสอนลัทธิพราหมณ์ ในสถานที่แห่งหนึ่ง เขาถือกลับมาถึงบ้านแล้ว นึกถึงพระสารีบุตรขึ้นมาว่า วันนี้ เรามีสิ่งของที่จะให้ลูกแล้ว แต่ว่า ท่านจะมาไหมหนอ ขณะนั้น พระสารีบุตรออกจากฌานสมาบัติ ใคร่ควรเห็นว่า พราหมณ์มีไทยธรรมแล้ว กำลังคิดถึงเราอยู่ ท่านจึงมาแสดงตน ยืนถือบาตรอยู่หน้าประตูเรือน พราหมณ์รอคอยการมาอยู่พอดี เขาดีใจมาก เกิดจิตเลื่อมใส รีบออกไปไหว้และนิมนต์ให้เข้ามานั่งในเรือน ท่านนั่งแล้ว พราหมณ์เขี่ยข้าวปายาต ในถาดใส่ลงในบาตร เกลี่ยได้ครึ่งหนึ่ง พระเถระ ก็ใช้มือกั้นบาตรไว้ หมายจะให้พราหมณ์ได้บริโภคครึ่งหนึ่ง มหาเสนพราหมณ์กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ข้าวปายาส มีสำหรับคนคนเดียวกินอิ่ม ขอท่านจงสงเคราะห์ผม ยังปรโลกด้วยเถิด อย่าคิดสงเคราะห์เพียงแค่โลกนี้เลย พระเถระนำมือออกแล้ว เขาเขี่ยข้าวลงในบาตรจนหมด พระสารีบุตรนั่งฉัน ณที่นั่งนั้น ฉันเสร็จแล้ว พราหมณ์ถวายผ้าสาดกผืนนั้น แล้วไหว้ กล่าวว่า ขอให้ผมได้เห็นธรรม เหมือนที่ท่านเห็นแล้วด้วยเถิด พระเถระกล่าวว่า จงสำเร็จอย่างนั้นเถิดพราหมณ์ แล้วลุกจากที่นั่ง กลับออกไป ก็ทานที่ถวายในคราวตกยาก ทำให้พราหมณ์เกิดความล่าเริง โสมนัสมาก ทั้งยังมีความรักความผูกพัน กับพระสารีบุตร ผู้เป็นลูกของเพื่อนอย่างยิ่ง จากนั้นไม่กี่วัน มหาเสนาพราหมณ์ ก็ตายแล้ว เกิดในครรภ์มารดาผู้เป็นอุปถาก ของพระสารีบุตร ในกรุงสาวัตถี มารดารู้ว่าตั้งครรภ์แล้ว สามีจึงได้จัดหาเครื่องบริหารครรภ์ต่างๆมาให้ภรรยา เช่น อาหารที่ไม่ร้อนจัด ไม่เปรี้ยวจัด แต่นางเกิดความแพ้ท้องแปลกๆคือ นึกอยากนุ่งผ้าห่มกาสาวะ ผ้าย้อมน้ำฝาด ย้อมด้วยสีจากเปลือกไม้ สีเดียวกับภิกษุ แล้วถือขันทอง ถวายข้าวปายาสแก่พระสารีบุตร และภิกษุอีกประมาณ500 รูป ผู้เข้ามานั่งฉันข้าวปายาส ในเรือน และตัวเอง จะได้บริโภคข้าวปายาสที่เหลือ ความแพ้ท้องดังกล่าวของนาง เป็นบุพนิมิตว่า ทารกในครรภ์เป็นเพศชาย และจะออกบรรพชา พวกญาติฟังอาการแพ้ท้องแล้ว คิดว่า เป็นการแพ้ท้องที่ตั้งอยู่ในธรรมแท้ๆจึงนิมนต์พระสารีบุตรและภิกษุ500 รูป เข้ามาฉันข้าวปายาเจือน้ำนม มารดาทารก ก็นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ถือขันทองตักข้าวปายาส ถวายภิกษุแล้ว ก็ไปนั่งยังท้ายที่นั่งของพระภิกษุ นางบริโภคข้าวปายาส ที่เหลืออยู่ในขันจนหมด อาการแพ้ท้องได้หายไป ในระหว่างทารกอยู่ในครรภ์ เกือบ10 เดือนนั้น สามีและพวกญาติ ก็ให้นางได้ถวายข้าวปายาส แก่ภิกษุ500 รูป มีพระสารีบุตรเป็นประธาน อีกหลายครั้ง ซึ่งเป็นผลจากทารกผูกพัน กับการถวายข้าวปายาส ในการที่เป็นมหาเสนพราหมณ์ เมื่อมารดาคลอดทารกเพศชายแล้ว วันต่อมา หมู่ญาติได้นิมนต์พระสารีบุตร และหมู่ภิกษุประมาณ500 รูป เข้ามาฉันในเรือน พวกญาติอาบน้ำแต่งตัว ให้ทารกแล้ว ให้นอนอยู่บนเบาะ แล้วห่มด้วยผ้ากำพลมีค่า100,000 จากนั้น อุ้มมานอนใกล้ๆพระสารีบุตร ทารกเห็นพระสารีบุตรแล้ว จำได้ว่า ท่านคืออาจารย์ของเรา ในปางก่อน เรามาสู่อัตภาพนี้เพราะถวายข้าว และผ้าสาดกแก่ท่าน เมื่อหมู่ภิกษุฉันเสร็จแล้ว มารดาได้อุ้มทารกมา อยู่ข้างหน้าพระเถระ ทารกคิดจะถวายผ้ากำพล จึงใช้มือพยายาม รวบผ้ามาไว้ที่มือ มารดาเห็นว่าทารกซน ทำให้ผ้าไม่เรียบร้อย จึงเอามือออก ทารกก็ร้องไห้จ้า พวกญาติกล่าวว่า ปล่อยให้เขาทำ เขาจะได้หยุดร้อง มารดาจับมือบุตร จะให้ไหว้พระเถระ ทารกก็ปล่อยผ้า หล่นลงใกล้เท้าพระเถระ พวกญาติคิดว่า ทารกคงอยากถวายผ้า ก็กล่าวกับท่านว่า ท่านเจ้าข้า ผ้าคำพลผืนนี้ เป็นอันเด็กถวายแก่ท่านแล้ว เขาบริจาคแล้ว ขอพระผู้เป็นเจ้า จงให้สิกขาบท แก่ทาสของท่านด้วยเถิด เขาบูชาท่าน ด้วยผ้าราคา100,000แล้ว พระสารีบุตรถามว่า เด็กชื่ออะไร ตอบว่า ชื่อก็เหมือนกับพระผู้เป็นเจ้าขอรับ คือพระสารีบุตร เดิมชื่ออุปติสสะ มารดาจึงตั้งชื่อบุตรของตนว่า ติสสะ เพราะเขามาเกิด มารดาแพ้ท้องแล้ว นึกถึงพระสารีบุตร และได้ทำบุญกับพระสารีบุตรเนืองๆ มีอัธยาศัย ผูกพันกับพระเถระมาก พระเถระกล่าวว่า ดีแล้วติสสะ เป็นชื่อที่ดีแล้ว วันนั้น ถือเป็นวันมงคล วันตั้งชื่อทารกว่า ติสสะ อย่างเป็นทางการ นับแต่นั้น บิดามารดาของติสสะกุมาร ก็ได้ปรารภวันมงคล ของบุตรครั้งสำคัญสำคัญ ด้วยการนิมนต์พระสารีบุตร และหมู่สงฆ์มาฉันในเรือน คือ 1. วันที่บุตรบริโภคอาหารด้วยตนเองได้ 2. วันที่ทำพิธีเจาะหูบุตร ใส่ต่างหู 3. วันที่บุตรนุ่งห่มเสื้อผ้าเองได้ 4. วันโกนผมจุกบุตร ครั้นติสสะกุมาร มีอายุ7 ขวบ เขาก็พูดขอกับบิดามารดาว่า แม่จ๋าพ่อจ๋า ผมอยากบวชอยู่กับพระสารีบุตร มารดากล่าวว่า ได้เลยลูก แม่น่ะทำใจไว้ตั้งแต่เจ้ามาเกิด เจ้าทำให้แม่ อยากนุ่งห่มผ้ากาสาวะ แม่รู้ว่า โตขึ้นเจ้าจะต้องบวช เจ้าจงบวชตามอัธยาศัย ของเจ้าเถิด แล้วส่งคนไปนิมนต์ พระเถระมาบ้าน ถวายอาหารแล้ว บอกความประสงค์ของลูกว่า ท่านเจ้าข้า ทาสของท่าน พูดขอกับพ่อแม่ว่า จะบวช ในตอนเย็นวันนี้ พวกเราจะพาทาสติสสะ ไปพบท่านที่วิหาร โปรดให้เขาบวชด้วยเถิด ในเวลาเย็น บิดามารดาและหมู่ญาติ ก็นำติสสะกุมาร พร้อมด้วยเครื่องสักการะจำนวนมาก มาถวายพระเถระ ในพระวิหารเชตวัน พระสารีบุตรกล่าวธรรม ให้เด็กชายตัดสินใจให้ดีว่า ติสสะเอ๋ย การบวชเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะ การเป็นนักบวช เป็นอยู่ลำบาก เธอเองเคยอยู่แต่ในความสุขสบาย บวชแล้ว อยากได้ของเย็น ก็อาจได้ของร้อน อยากได้ของร้อน ก็อาจได้ของเย็นนะ เด็กชายตอบว่า ท่านขอรับ ผมมั่นใจว่าทนได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างที่ท่านสอนขอรับ พระเถระ จึงให้ภิกษุปลงผมเด็กชาย และสอนกรรมฐานเบื้องต้น คือ ตจปัญจกรรมฐาน กรรมฐานที่มีหนังเป็นที่ห้า คือผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นสิ่งปฏิกูล และให้สมาทานศีล10 เด็กชายบวชเป็นติสสะสามเณรแล้ว บิดามารดา ปรารภการบวชของลูก จึงได้กราบทูลนิมนต์ ให้พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ เสวยมธุปายาสน้ำน้อย ตลอด7 วัน ในพระวิหารเชตวันนั้น บวชเป็นวันที่8 สามเณรติสสะ ติดตามภิกษุทั้งหลายเข้าไปบิณฑบาต ในกรุงสาวัตถี ชาวเมืองรู้ข่าวแล้ว รีบจัดเตรียมผ้าสาดก ประมาณ500 ผืน และบิณฑบาตประมาณ500 ที่ รอถวาย และได้ถวายแด่สามเณรแล้ว แม้วันต่อมา ชาวเมืองก็ยังถวายผ้าสาดก500 ผืน และบิณฑบาต500 ที่ แก่สามเณรอีก ท่านได้ให้พวกอุบาสก อุบาสิกา ช่วยนำไปถวายภิกษุสงฆ์ สามเณรติสสะ บิณฑบาตวันที่2ได้ผ้า 1,000 ผืน และอาหาร 1,000 ที่ เป็นผลมาจากสมัย ที่เป็นมหาเสนาพราหมณ์ ถวายผ้าสาดกเนื้อหยาบ และข้าวปายาตแด่พระสารีบุตร พวกภิกษุ จึงขนานนามสามเณรว่า ปิณฑปาตาทายกติสสะ ติสสะผู้ถวายบิณฑบาต ถึงฤดูหนาว สามเณรเห็นพวกภิกษุผิงไฟ แก้ความหนาวเย็น จึงแนะนำว่า น่าจะห่มผ้ากำพล เพราะเป็นผ้าที่ช่วยให้อบอุ่น พวกภิกษุกล่าวว่า พวกเราไม่มีบุญอย่างเธอ จะหาผ้าได้จากที่ไหน สามเณรกล่าวว่า ท่านขอรับ ถ้าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ต้องการผ้ากำพล ก็จงออกไปบิณฑบาตกับผมเถิด ภิกษุเหล่านั้น ได้บอกข่าวต่อๆกันว่า ถ้าไปบิณฑบาต พร้อมสามเณรติสสะ ก็จะได้ผ้ากำพลห่มแก้ความหนาว รุ่งเช้า มีภิกษุประมาณ 1,000 รูป ออกบิณฑบาตพร้อมกับสามเณร สามเณรขออนุญาตเดินนำหน้า ภิกษุทั้งหลายเดินตามหลัง ท่านไม่ได้กังวลว่า จะได้ผ้า 1,000 ผืน จากที่ไหน เพราะทานที่เคยถวายดีแล้ว ในพระสารีบุตร นำหมู่ภิกษุเดินไปตามลำดับเรือน ภายนอกพระนครสาวัตถี ได้ผ้ากัมพลมา500 ผืนแล้ว เดินเข้าไปในพระนคร เช้านั้น อุบาสกอุบาสิกา รู้ข่าวสามเณร นำภิกษุออกบิณฑบาตผ้ากัมพล ก็รีบแสวงหาผ้า รอถวายแด่ท่าน ในพระนคร มีร้านจำหน่ายผ้ากัมพล พ่อค้ากำลังจัดผ้ากัมพล500 ผืนอยู่ มีชายคนหนึ่ง ผู้ไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้า เดินเข้าไปบอกพ่อค้าว่า ขณะนี้ สามเณรกำลังต้องการผ้ากัมพลอยู่ สามเณรนั้น ใครๆเห็นแล้ว ก็ต้องถวายสิ่งของ ท่านจงซ่อนผ้าของท่าน ให้พ้นสายตาสามเณรเถิด พ่อค้าถามว่า สามเณรรับสิ่งของที่เขาให้ หรือว่า ถือเอาสิ่งของที่ผู้อื่น ยังไม่ได้ให้เล่า เขาตอบว่า สามเณรรับเอาสิ่งของที่เขาให้ พ่อค้าจึงขับไล่เขาว่า ท่านจงไปเสียเถิด ถ้าเราจะให้ เราก็ให้เอง ถ้าเราไม่ให้ เราก็จะไม่ให้ พ่อค้าคิดถึงคำพูดของชายคนนั้น แล้วคิดว่า ในร้านมีผ้ากัมพล อยู่500 ผืน เป็นผ้าราคาแพง ถึง100,000 อยู่2 ผืน เราควรเอาผ้า2 ผืน ไปซ่อนดีกว่า ผ้าที่เหลือ อาจมีคนมาขอซื้อ ถวายสามเณรก็ได้ ถ้าท่านมาที่ร้านของเราแล้ว มองเห็นผ้า ท่านก็จะเห็นเฉพาะผ้าราคาไม่แพง ถ้าเราจะถวาย เราก็จะถวายผ้าราคาถูกให้ท่าน แล้วนำผ้ากัมพลราคาแพง ไปเก็บซ่อนไว้ สักครู่หนึ่ง พ่อค้าผ้าเดินออกมาหน้าร้าน เห็นสามเณร เดินนำหน้าหมู่ภิกษุมา ทันทีที่เขาเห็น เขาก็เกิดความรัก ดุจเห็นลูกชายของตัวเองมา เกิดความรักท่วมท้น คิดว่า อย่าว่าแต่ผ้ากัมพลเลย แม้แต่เนื้อหัวใจเรา ก็ถวายให้ได้ แล้วนำผ้ากัมพลราคาแพง2 ผืน ออกมาวางไว้แทบเท้า ไหว้แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า ขอให้ข้าพเจ้า ได้มีส่วนแห่งธรรม ที่ท่านเห็นแล้วด้วยเถิด สามเณรกล่าวอนุโมทนาว่า จงสำเร็จอย่างนั้นเถิด สามเณรและหมู่ภิกษุ 1,000 รูป เดินบิณฑบาตต่อไป ก็ได้ผ้าครบจำนวน500 ผืน จากภายในพระนคร รวมเป็นผ้ากัมพล 1,000 ผืน ภายในวันเดียว ภิกษุทั้งหลาย ขนานนามให้สามเณรอีกว่า กัมพลทายกติสสะ ติสสะผู้ให้ผ้ากัมพล ท่านกล่าวว่า ผ้ากัมพลที่สามเณรได้ในวัย7 ขวบนี้ เป็นผลแห่งการถวายผ้ากัมพล ในวันตั้งชื่อว่า ติสสะ สมัยยังเป็นทารกอยู่นั่นเอง ต่อมา สามเณรเห็นว่าการอยู่ในพระเชตวันวิหาร ต้องรับหมู่ญาติ ต้องเจรจาปราศัยนานๆ จะทำให้ไม่ได้เป็นที่พึ่งทางใจ จึงเข้าเฝ้ากราบทูล ให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ และทูลขอเรียนกรรมฐาน พระศาสดาตรัสสอนให้แล้ว สามเณรถวายอภิวาท ทูลลา และไปไหว้ลาพระสารีบุตร ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ถือบาตรและจีวร เดินทางไกลประมาณ120 โยชน์ ถึงเขตบ้านแห่งหนึ่ง แล้วถามอุบาสกชราคนหนึ่งว่า แถวนี้มีวิหาร ที่พวกภิกษุอยู่บ้างไหม ชายชราเห็นเณรแล้ว เกิดความรักดังบุตร ตอบว่า มี และนำทางไปจนถึงวิหารแห่งหนึ่ง ที่พวกชาวบ้าน ดูแลรักษาไว้ เพราะไม่มีภิกษุ อุบาสกแนะนำสถานที่ และทางโคจรบิณฑบาตแล้ว นิมนต์ให้สามเณร ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านของพวกตน ก่อนกลับ อุบาสกถามว่า สามเณรมีชื่อว่าอะไรขอรับ สามเณรตอบว่า อาตมาชื่อวนวาสีติสสะ ติสสะผู้อาศัยอยู่ป่า เป็นชื่อที่สี่ ภายในอายุ7 ปี อุบาสกกลับไปบ้านแล้ว บอกข่าว มีสามเณรมาอยู่ที่วิหาร และจะมาบิณฑบาตพรุ่งนี้ รุ่งเช้า สามเณรก็ออกเดินบิณฑบาต มายังหมู่บ้านนั้น เมื่อประชาชนใส่บาตร สามเณรก็กล่าวว่า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีความสุข จงพ้นจากทุกข์เถิด พวกเขารักสามเณร ดุจดังบุตร นิมนต์ให้อยู่จำพรรษา เพื่อพวกตนจะได้รับสารณะสาม พระรัตนตรัย รักษาศีลห้า และรักษาอุโบสถศีล8 ครั้งต่อเดือน ซึ่งสามเณรติสสะ ก็รับนิมนต์อยู่จำพรรษา และเจริญกรรมฐาน บรรลุพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ในเดือนที่3ของการจำพรรษา